สบายดี เจ้า ข้าพเจ้าก็ฮ้องในบ้านบันตะแลว มื้อนี้ก็ได้นำพาออกตนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตะแลว อ่าจำนวนหนึ่งเนาะได้ลงมาเฮ็ดรั้ว อ่าสิปลูกต้นไม้ หรือว่าปลูกดอกไม้ อ่า เป็นต้นมันดอกดาวเรืองเอ่อดอกไม้หลายหลากหมากสีและเพิ่นสิปลูกตามกำแพงวัดนี้
ได้แล้วบ่ตัว ตัวนี้ก็ได้นะคอยว่า
เพื่อเอ้ย่องให้นักท่องเที่ยวมาได้เที่ยวชมได้เห็นได้เซลฟี่
เขาเสริม
แล้วก็มื้อนี้ก็มีจำนวนคนลงมาก็มีอยู่สิบห้าท่าน อ่ายิ่งอยู่สี่ท่าน เจ้า เพิ่นก็ได้ขุดอ่าเป็นต้นมาเฮ็ดหัวโรต้นดอกไม้นี่แหละและมื้ออื่นก็จะมีสืบต่อไปเรื่อยๆเปลี่ยนพันธุ์กันไปมื้อละหน่วยสองหน่วย เจ้าขอขอบใจ เจ้าที่ มันเป็นแผนเป็นไรให้มันอันน่ะ
ตอนนี้แม่นว่า ประชาชนชาวบ้านตาแหลวเป็นน้อยเนาะ เพิ่นได้ปันกันลงมาเฮ็ดเวียกอยู่ที่วัดเก่าบ้านตาแหลว ก็ได้พากันตัดไม้ และก็มีทางพ่อออกแม่ออกเพิ่นก็ได้เฮ็ดงานดอกไม้ แถวเลาะแขมใต้วัด ก็จะให้เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ นี่แม่นแม่ออกเพิ่นได้ พากันเฮ็ด งานดอกไม้
เออเอาไว้รักเสริมเอาไว้รักเสริม เออกองไว้โลดของเฮาเอาไว้รักเสริม
อันนี้แม่นเฮ็ดเป็นน้อยเนาะ
เฮ็ดเป็นหน่วย
เออ
หน่วยหน่วยสามอันนี้น่ะ หน่วยหน่วยไผ่หน่วยมันมาเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว
แล้วเราก็ยาก เรามีเฮ็ดก็
<laughs>
ก็มันลงมาเฮ็ดเฮ้ยโอ้โหมันเนาะ
เออ
หน่วยหน่วยสามตัวนี้
เจริญพรออกตนญาติโยม ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลที่ได้ชมรายการอยู่ในขณะนี้ อาตมาได้มาวัดเก่าสงคราม เอ่อ ได้มา เอ่อ เป็น ประธานภายใน เอ่อ มาดูแลนำญาติโยมเขาเจ้า กำลังเสียหญ้า ในการเฮ็ดรั้วอ้อมว่าสิปลูกดอกไม้ อ้อมกำแพงวัดด้านใน ประดับประดาให้สวยงาม แล้วก็กลุ่มหนึ่งก็เฮ็ด เอ่อ ขุดหลักกำลังสิฝัง หลักไม้เฮ็ดบ่อนถ่ายรูปว่าซั่นนะ ถ่ายรูปตาม เอ่อ ตามรูปตามภาพเพิ่นได้แต้มเอาไว้หั้นแหละ แล้วก็ ยัง ให้ญาติโยมเขาเจ้าไปซอกหา เอ่อ ไม้มาเรียนลำอีกให้แก่น เอานี่ก็ต้องใช้เวลาแน่เนาะ อันนี้ก็ขอขอบใจนำออกตนญาติโยมผู้ที่เบิ่งรายการอยู่ก็ได้เนาะ ที่เห็นรูปเห็นวิวนี่ญาติโยมก็ได้กำลังชุมนุมกันในหน่วยสิบสองนี่ หลังจากที่กลุ่มหนึ่งก็ไปนาแซง เออ ไปนาแซงซ้ำให้ซ้ำนายามดำนาก็ยังบ่ทันแล้วมันก็ได้ เออ ตื่นมาก็ไปนาแซงนาแซงนาแล้ง เออ ผู้ผู้ที่ดำแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่วัดสงครามหน่วยสิบสองก็ได้ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เอาก็ค่อยๆเฮ็ดกันไปสิแหละซั่นแหละแล้วไร่แล้วนาก็ได้เนาะ พอท่านก็พออยู่ดีมีแรงก็สิมาเบิ่งนำลูกนำหลาน ให้ลูกหลานมีกำลังใจ เออ เอาเฮ็ดด้วยความม่วนซื่นเบิกบานนี่แหละเนาะ ภูมิใจเฮ็ดใส่วัดใส่วาใส่บ่อนวัดเก่าของยาปู่ท่านเพิ่นได้สร้างเอาไว้เนาะ ตกใส่ลูกใส่หลานย้อนภัยสงคราม เอ่อ มาเผาผลาญลูกหลานนี่แหละเฮ็ดจั่งใดก็ปลวกแปลงเอาใหม่ เอ่อ ทางรัฐทางการเพิ่นก็ดี เพิ่นก็คิดเห็นใจอยู่ เพิ่นก็มานำพาอยากให้จบให้งามขึ้นตื่ม ปีนี้ก็เพิ่นอยากให้มีประกาศประดับประดาเอ้ย่อง เอ่อ บ่อนสถานต่างตีต่างๆก็ดีเข้ามาชมวัดเก่าตะแหลว เอ่อ บ่อนเปเพกุฏิวิหาร เอ่อ ยังเหลือแต่ก็นี่ก็สิมาที่เก่าแก่ที่ถูกภัยสงครามทำลาย เอ่อ เผาผลาญแต่กี้นี่ก็เกิดขึ้นใหม่ ต้นไม้ก็เกิดขึ้นใหม่ เอ่อ ต้นข้าวโพด เอ่อ ก็เกิดขึ้นใหม่ เอ่อ จับกำแพงเลยก็เพิ่นบ่ให้แตะต้อง ปะให้เพิ่นใหญ่ตามนี้เพิ่นว่า แล้วแต่เพิ่นสิยึดเหนี่ยวเอาสิผุสิหล่นเหนื่อยก็ตามเพิ่นว่าแต่ว่า เอ่อ ทางในก็สิเฮ็ดอนามัยตื่มอีกตื่มเนาะ อืม จั่งใดก็ตามพี่น้องเราที่ชมเบิ่งรายการนี่แหละ เบิ่งของเก่า <laughs> เบิ่งของเก่าเนาะ เออ เบิ่งของใหม่ก็เบิ่งแล้ว มาเบิ่งของเก่าที่ เอ่อ เป่เพถูกทำลายจากภัยสงคราม อืม เขาสมัยนั้น ลูกหลานก็สิ สิได้วาดภาพไปเด้อ อืม เบิ่งแล้วก็ได้เนาะ พินิจพิจารณาเนาะ แต่ก่อนเฒ่าแก่โบราณ แต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตาทวดเราก็เพิ่นนำพาสร้าง บ่มีสิหมอกสิมังเพิ่นก็ไปถากเอาเปลือกไม้มาเฮ็ด โบกสาน ดินจี้ก็ปั้นเองหมดบ่ได้ซื้อ อืม เอ่อ ตกใส่ประชาชนก็ไปหนมขี้ดินปั้น จนเป็นหนองพู้นแหละอยู่วัดป่าก็ได้ ทั้งวัดทั้งเขตอื่นก็มีคือกันจนเป็นหนอง หนองจนเป็นกุดน้ำสร้างได้เนาะ อันนี้คือความดุหมั่นขยันเพียรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพาประชาชนสร้างวัดแต่ก่อนก็ได้เนาะ โอ้ยเนาะ การสร้างการสาก็ได้ เริ่มต้น <coughs> ตั้งแต่ถากเปลือกยางโบงมาแช่ใส่น้ำ เอาน้ำหนังเอ่อที่เพิ่นเอ็ดเป็นริ้วแล้วแต่ก่อนก็ได้เออเอามาแช่จนหนังเปื่อยเออจะเอาไปเผาปูนอีกไปต่อยหินอีกครูบาอาจารย์แต่ก่อนก็บ่ได้อยู่เด้เกิดเป็นมื้อมาก็เข้าป่าเข้าดงไปต่อยหินตามห้วยต่างๆมาเผาเป็นปูนเออบ่ได้มีเนาะแต่ก่อนก็ได้เนาะบ่คือสมัยนี้เฮ็ดเอาเองหมดปูนก็ได้เผาเองต่อยหินก็ได้ต่อยเองเอาขอแต่ไม้ค้อนตีค้อนทับ <laughs> ค้อนตีเหล็กมาทับเป็นก้อนเป็นหยังก็จนได้เผาเป็นปูนอืมพอท่านก็เฮ็ดเอาเองมาแช่ใส่น้ำหนังเน่าน้ำมะขามมะขามสุกจะได้กับแพ้น้ำมะขามส้มมะขามหยังก็เอาหมดเอามาแช่เอาในมันออกก็แช่แล้วก็เซอะแล้วก็ตองเออมาก่อยใส่ดินสอกดินทรายนี่ก็บ่ได้ซื้อดินทรายก็ขนเอาตามห้วยอืมหินก็เอาเอาตามห้วยมาก่อขึ้นมาเออมาโบกขึ้นนี่แหละเออติดต่อเป็นประทายเพชรขึ้นมาเพิ่นก็ได้เพิ่นมีสูตรโบราณโบราณเนาะผู้ทานก็ได้เนาะแต่เข้าสมัยนั้นก็อึดๆอยากๆบ่ได้มีเอ่อซีหมอกซีมังคือสมัยนี้ <coughs> อันนี้คือความขยันหมั่นเพียรและก็หัวคิดประดิษฐ์สร้างของอืมบรรพบุรุษก็คือปู่ย่าตานายไทเฮาที่มีความภาคเพียรขยันให้การสร้างวัดวาพระศาสนาจนได้ตายอ้อมหมดนี่ที่ยังอยู่ที่เหลือเป็นซากยังอยู่เนาะก็ยังมีเป็นปองใต้ปองอ้อมหมดแล้วเอ่อทางด้านตะเวนออกนี่ก็ต้นไม้ต่างๆแต่ก่อนมีต้นโพธิ์ใหญ่สูงก็ถูกทำลายไฟไหม้หมดแต่มีต้นจำปาต้นเดียวที่ทางทางเหนือเอ่อทางออกเบื้องเหนือนี่ยังอยู่ต้นนั้นยังอยู่เบื้องนั้นเบื้องนั้นยังอยู่มันติดพร้อมกับวัดเลยต้นจำปาต้นนี้เนาะเออที่เพิ่นปลูกเอาไว้อืมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่อืมก็เป็นที่ระลึกให้ลูกให้หลานเอาไว้ต้นตาลหรือต้นพร้าวต้นนี้ก็แต่พร้อมวัดเลยอืมแต่ต้นตาลนี่ขึ้นใหม่อืมเออเป็นต้นตาลขึ้นใหม่ต้นพร้าวนี่ก็พร้อมวัดเลยต้นเดียวที่ยังเหลือไฟไหม้เออหลายๆต้นอยู่อืมต้นตาลเบื้องนั้นสองต้นก็ถูกไฟไหม้หมดเนาะยังเบื้องตะเวนตกนี่ด้านด้านอ่าตะเวนตกเฉียงเฉียงเฉียงเหนือเออตะเวนตกเฉียงเหนือนี่มีต้นเอ่อต้นโพธิ์สองต้นที่พร้อมกับวัดเลย ต้นตาลต้นนั้น อ่า อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือก็เคยเกิดขึ้นใหม่คือกัน ศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาขึ้นใหม่คือกัน ปลูกได้สองปีนี้ เออ เออ ยังเหลือแต่ศาลาแต่เก่าแก่แต่ก่อนที่บ่ได้ถูกทำลาย แต่ แต่ว่าถูกปืน เออ ถูกปืน ถูกหยัง สอดทรงผู้ทรงปงแล้วก็แตกแหง อ่า ได้เอาเหล็กค้ำไว้ เออ ยันไว้ซะก่อนเนาะ จักสิอยู่ดนนานปานใด อย่างไรก็ตามก็ เอ่อ อาศัยปัจจัยญาติโยมผู้คิดเห็น เอ่อ คุณงามความดีทางพุทธศาสนาก็คือด้านวัตถุ และจิตใจต่างๆของญาติโยมชาวพุทธทุกทั่วหน้าทั้งใกล้และไกลที่มา เอ่อ มีเจตนาศรัทธาที่มาเที่ยวก็มี มาเบิ่งความจริงก็มี แต่มาแล้วก็อยาก โอ้ อยากทาน อยากปรับ อยากปรุงใหม่ เอ่อ ทางรัฐบาลเพิ่นหรือว่าหลายๆประเทศเพิ่นก็ยื่นมือมาช่วยเหลือ คิดว่าสิได้ปัวแปลงขึ้นมาใหม่ ด้วยน้ำใจศรัทธาของชาวพุทธทุก ทุกๆทั่วหน้าและทั่วๆไปทั้งใกล้และไกลนอกประเทศและก็ภายในประเทศ ขอความ เอ่อ สุขความเจริญจงเกิดมีแก่ออกตนญาติโยมผู้มีน้ำใจใส่ศรัทธา เอ่อ ทุกระยะหรือว่าทุกเวลาที่มีปัจจัยสัญญาทานปัจจัยร่วมเต่ากันมาตามเจตนาศรัทธา ขอให้บุญค้ำบุญสู้แก่ญาติแก่โยมทุกผู้ทุกคนเด้อ หากมีสีสุขมากมูลพูนสุขอยู่ดีมีสุขและอยู่เย็นเป็นสุข เอ่อ ดอท่านไปแล้วก็ขอให้เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ชาตินี้และชาติหน้าแก่กล้าบารมีทุกผู้ทุกคนเด้อ หากมีสีสุขหมด สโมทนาสาธุ
อ่าปลูกดอกไม้เซลฟี่ทางผู้ซี่
อันนี้แม่นเพิ่นได้ขุดบ่อนสิเฮ็ดนานดอกไม้ไว้ให้
เซลฟี่
พ่อออกแม่ออกได้มาถ่ายรูปหรือมาได้มาเซลฟีอยู่ที่วัดเก่า
เฮ็ดดอกไม้กรมเรียน
ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้นำพากันขุด